สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามดึกนะคะ ถ่ายคลิปเด็กๆให้ชมนะคะ หลังจากกลับจากโรงเรียนนะคะ วันนี้นุกได้ไปหาเด็กๆสามแสนนะคะ ไปไปเกือบทุกวันแล้วค่ะ ว่าก็ต้องผ่านบ้านน้องแจนอยู่แล้วก่อนที่จะไปทุ่งนาแล้วก็ไปบ้านหลังเก่าของนุกที่นุกเคยอยู่นะคะ เอาอาหารไปให้ลูกๆที่บ้านหลังเก่าของนุกนะคะ น้องหมา ก็บังเอิญไปเห็นน้องแจนเขา เขาหิ้วตะกร้านะคะ หิ้วตะกร้า รู้ไหมคะว่าเขาไปอะไร เขาเก็บผักบุ้งที่ทุ่งนานะคะ ไปขาย นุกเห็นแล้วนุกรู้เลยว่า ว่าน้องคงไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงินจะซื้ออาหารซื้อข้าวกินเนี้ยค่ะ เพราะว่าก่อนที่นุกจะย้ายมาอยู่บ้านเช่านุกก็ก่อนที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ นุกก็รู้อยู่ว่าสภาพครอบครัวน้องเขาเป็นยังไงก็คือรับจ้างนะคะ รับจ้างทั้งทั้งแฟนเขานะคะ เอ่อ แล้วหมาสามแสนน่ะก็ไม่ค่อยกินอาหารเม็ดนะคะ ไม่ค่อยกิน เขาจะกิน เอ่อ ข้าวสวยค่ะ น้องแจนบอกว่าเขาชอบกินข้าวสวย ข้าวสวยแล้วกับพวก อ่าน้ำซุปหรือไม่ก็พวกเนื้อไก่คลุกอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบกินมากนะคะ เขาไม่ค่อยกินอาหารเม็ดนะคะ ทีนี้นุกก็เลย แต่ข้าวสารนุกก็ซื้อให้นะคะ นุกก็ซื้อให้อยู่ นุกก็ซื้อให้พวกเขาอยู่ พวกเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อข้าวเม็ดสวยๆมานะ เพราะว่าพวกเขา พวกเขาแบบว่าบอกว่ามันแพง กินข้าวหัก เคยเห็นข้าวหักไหมคะ ข้าวมะลิที่มันหักอะค่ะ มะลิรวมอะ ที่จะกิโล กิโลนึงประมาณ ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท นั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าเอาข้าวเท่านี้ก็พอ เขาบอกว่าไม่ต้องเอาข้าวดีๆสวยๆ เขาก็กินกับพวกเด็กๆนะคะ หมายถึงพวกสามแสนนั่นแหละค่ะ เขาก็หุงกิน เขาก็กินได้ เขาบอกว่าเขาก็กินได้อร่อยเหมือนกัน หนูก็สงสารนะคะ คิดว่าคิด คิดไปคิดมา เอ๊ะ เราเอา เราเอาความลำบากไปให้พวกเขาหรือเปล่านะคะ คิดไปคิดมา แต่ว่าก็พยายามไม่ให้เขาแบบเดือดร้อนนะคะ ก็พยายามซื้อข้าวสารให้ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ช่วยนะคะ ช่วยอะไร ช่วยได้ก็ช่วย ที่ท่าน เอฟ ซี เมตตามา นุกก็แบ่งปันนะคะ ไม่ใช่ว่านุกไม่แบ่งนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่นุกจะไป อ่า เห็นแก่ตัวให้แต่กับเด็กๆ อ่า ที่บ้าน ที่ทุ่งนาไม่ใช่นะคะ ก็ต้องแบ่ง คือเราต้องไม่ใช่ว่าให้แต่สามแสนกินนะคะ คนเลี้ยงหมาก็ต้องเห็นใจเขาด้วยนะคะ คือถ้าหมาได้กินเขาก็ได้กิน ถ้า ถ้าเขาได้กินหมาก็ได้กิน เอา เอาอย่างนี้แล้วกัน พูดแบบนี้แล้วกัน นุกก็พยายามซื้อข้าวสารให้นะคะ คือขอให้มีข้าวสารนะคะ พวกเขาหากินเก่งอยู่แล้วนะคะ ในช่วงหน้าฝน หาปูหาปลา เขาก็ เขาก็กินได้ เขาก็อยู่ได้นะคะ ลูกเขาก็กำลังเรียนอยู่ น้องหยกก็ อยู่ประมาณปสองนะคะปสอง ขึ้นปสองหรือปสามเนี่ยแหละค่ะ ยังเด็กอยู่นะคะ ก็อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ อย่าดราม่านะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง ถ้าใครอยากเมตตาน้องแจน รวมถึงว่าพวกเด็กๆสามแสนก็ยินดีนะคะ ยินดีเป็นสะพานบุญ คือไม่อยากให้เด็กๆเขา ได้อด แล้วก็ไม่อยากให้พวกน้องแจนเขาแบบ คือเดือดร้อนจนเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เขาก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะคะ เด็กสามแสนนะคะ ตั้งสามตัวนะคะ ตั้งสามตัวนะคะ เออ คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่อง <laughs> ของเด็กสามแสนแล้วก็ครอบครัวน้องแจนนะคะ แต่ภาพมันอาจจะเป็นภาพเด็กๆในบ้านนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ชมภาพ อ่า แล้วก็ฟังเสียงไปด้วยก็แล้วกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ เล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะ